เมื่อคุณอายุ สามสิบห้า ขึ้นไป บางเรื่องก็ไม่ต้องเก็บมาคิดหรอก เพราะว่ามันหนักหัวจนเกินไป คนบางคนที่ไม่ควรคบก็ตัดออกไปจากชีวิตซะบ้าง สิ่งไหนที่ไม่ใช่ก็ตัดออกไปจากชีวิตซะบ้าง เพราะอะไร เราไม่ได้มีเวลามากพอที่จะมาหนักใจหรือปวดหัวกับสิ่งที่ไม่ใช่อีกต่อไป อายุ สามสิบห้า ปีขึ้นไปเป็นอายุที่เริ่มคิดถึงอนาคตมากขึ้น เริ่มห่วงครอบครัวมากขึ้น เริ่มอยากมีอนาคตดีๆกับตัวเองมากขึ้น และแน่นอนครับ มันก็จะมีในเรื่องของเป้าหมายที่ชัดเจนมากขึ้นเช่นเดียวกัน หลายคนเพิ่งเริ่มรู้ว่าตัวเองต้องการอะไร หลายคนเพิ่งเริ่มรู้ว่าตัวเองชอบอะไร ยังไม่สายที่เราจะเริ่มต้นครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราสามารถเริ่มต้นอย่างนี้ได้ทุกๆวัน ถ้าวันนี้คุณอายุ สามสิบห้า ขึ้นไป จงจำไว้เลยว่า อารมณ์ที่ไม่ใช่ จงฝึกที่จะตัดมันออกซะ คนที่ไม่ใช่ ฝึกที่จะตัดมันออกซะ ทุกๆอย่างในโลกใบนี้ มันดำเนินไปด้วยเวลาที่เคลื่อนไปข้างหน้าเท่านั้น เพราะฉะนั้นเวลามีแต่ไปข้างหน้านะครับ ไม่มีย้อนหลัง สิ่งที่คุณทำได้คือทำปัจจุบันนี้ให้ดีที่สุด และก็วาดอนาคตให้ชัดเจนซะว่าอีก ห้า ปีข้างหน้า อีก สิบ ปีข้างหน้า ชีวิตคุณเมื่ออายุ สี่สิบ สี่สิบห้า ห้าสิบ คุณจะใช้ชีวิตแบบไหน คุณคงไม่รอใช้ชีวิตตอน ห้าสิบ ปีใช่ไหมครับ แต่คุณจะเสพความสุขของคุณในเงินที่คุณทำได้ ในงานที่สำเร็จของคุณ ไปกับคนที่ใช่ ไปกับสิ่งที่ใช่ สภาพแวดล้อมที่คุณอยากจะมี คุณอยากมีรถดีๆขับใช่ไหมครับ คุณอยากมีบ้านดีๆอยู่ใช่ไหมครับ อยากจะมีชีวิตที่ดีแบบไหน อยากมีมาตรฐานแบบไหน ฝึกตัวเอง ปรับตัวเองให้ไปอยู่ในมาตรฐานแบบนั้น และนั่นจึงเป็นเรื่องสำคัญที่เราจะไม่เสียเวลาคิดกับสิ่งที่ไม่ใช่ คนที่ไม่ใช่ สภาพแวดล้อมที่ไม่ใช่ ตัดได้คือตัด อะไรที่เราต้องรักษาก็คือสิ่งที่เรียกว่าหัวใจของตัวเองครับ เพราะฉะนั้นหัวใจและความฝันของตัวเองเป็นเรื่องสำคัญที่เราต้องรักษาไว้ให้ได้ รักษามันให้ดีนะครับ โอปป้าอิสานสวัสดีครับ